ต่อไปนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> ตั้งใจที่จะทำความสงบกันต่อไป ในวันพระ เราก็ได้ เสียสละ เวลา กิจการงานต่างๆทางบ้าน เพื่อจะมาทำประโยชน์ให้แก่ตัวของเรา ถึงเวลาที่จะ ทำสมาธิก็พากันตั้งใจให้ดี เพราะประโยชน์ที่ได้จริงๆจังๆก็ตรงนั่งสมาธินี่แหละที่มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิ ก็ให้เป็นสมาธิจริงๆลงไป ในเบื้องต้นนี้ก็อาตมาจะนำขอให้ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก และหลับตานึกพุทโธในใจ การทำสมาธินั้น ถือว่าเป็นการบำเพ็ญจิตใจ จิตใจนั้น คือตัวของเราที่ไม่ตาย ในร่างกายนี้ ก็มีใจเป็นใหญ่เป็นประธาน ร่างกายของเราเป็นเพียงหุ่นกระบอก ใจนั้นเป็นผู้บังคับบัญชา ให้มีความสุขให้มีความทุกข์ และใจนั้นบังคับบัญชาให้วิ่งให้เดิน ให้ทานให้ทำอะไรทุกอย่างก็ใจเป็นผู้บังคับบัญชา เมื่อใจเป็นใหญ่เป็นประธานอย่างนี้ พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสถึงความเป็นใหญ่ของใจว่า มโนปุพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลาย มีใจถึงก่อน มีใจประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจ นี้เป็นพระดำรัสของพระพุทธองค์ ทรงให้ความสำคัญของใจนั้นอย่างยิ่ง แม้เมื่อพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ยังนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้โคนโพ ปัจจุบันเรียกว่าพุทธคยา ที่โคนโพนั้นพระองค์ประทับนั่งอยู่ถึง7 วัน ในบริเวณ นั่นพระองค์ได้ทรงเสวยวิมุตติสุขตามต้นไม้ต่างๆถึง7 อาทิตย์เป็นเวลาถึง49 วัน การบำเพ็ญที่พระองค์ทรงบำเพ็ญในทางจิตนั้น จึงทำให้พระองค์เกิดความบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลส แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก ก็ด้วยเหตุคือการทำสมาธิ เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ได้ทรงประสบผลสำเร็จอย่างนี้แล้ว ก็ต้องการที่จะให้พวกเรานี้ได้ สำเร็จผลเช่นกับด้วยพระองค์นั้น พระองค์จึงได้ทรง ประกาศศาสนธรรมหรือประกาศพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงประกาศพระพุทธศาสนานั้น ก็เพื่อให้พวกเราพากันบำเพ็ญเพื่อความสำเร็จ การให้ทานการรักษาศีล ต่างๆเหล่านั้นพระองค์ก็ได้ทรงประกาศเพื่อให้เป็นพื้นฐาน ส่วนการทำจิตนั้นพระองค์ทรงประกาศเป็นข้อสำคัญ เพราะคนเรานี้เกิดมาในไม่ช้าก็ตายด้วยกันทั้งนั้น เมื่อตายไปแล้วเคยพูดก็ไม่ได้พูดก็หมดเสียงไป อยู่ในความทรงจำของบุคคลชั่วครู่ชั่วยามในที่สุดก็หมดไม่มีใครรู้เรื่อง คนเราเกิดขึ้นมาตายไปทุกคน ไม่ได้เลือก เวลาที่จะถึง ความตายที่เป็นเวลาที่จะถึงนั้นก็มีเวลา เวลานั้นจะเป็นเวลาใดเราก็รู้ไม่ได้ แต่ว่าจะต้องไปถึงที่นั่น คือความตาย เมื่อเวลาตายนั้น จิตก็จะต้องเข้าภวังค์ เวลาเกิดจิตก็เข้าภวังค์ เข้าภวังค์นั้นก็เหมือนกับเรานอนหลับ การนอนหลับนั่นแหละคือจิตเข้าภวังค์ จะไปรู้ก็ต่อเมื่อตื่นขึ้นมา คนเราตายก็เหมือนกันจิตมันจะต้องเข้าไปตรงนี้ ก็ไปรู้เอาเมื่อเวลาที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็จำไม่ได้ด้วย เหมือนกับเรานอนฝันเราจำไม่ได้งั้นนะ เราก็จำไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อจิตเข้าภวังค์ที่จะเข้าไปสู่ภวังค์นั้น ก็ต้องอาศัยความสงบ ถ้าจิตไม่สงบแล้วจิตมันก็เข้าภวังค์ไม่ได้ คือปล่อยหมด เหมือนกันกับคนจะตายอย่างนี้ ก็ต้องปล่อยหมด ร่างกายก็เจ็บปวด ตลอดจนกระทั่งลมหายใจก็หยุดที่จะหายใจ หมดที่จะต้องหยุดลมหายใจอย่างกระทันหัน จิตนั้นก็จะต้องรีบเข้าภวังค์โดยพลัน เมื่อเข้าภวังค์ไปแล้ว คราวนี้เราก็ไม่ได้เป็นตัวของเราแล้ว เราลองคิดดูเวลาที่เรานอนหลับ เราเป็นยังไงมั่ง เราก็ทำอะไรไม่ได้ เราอยากจะเหาะ ก็คิดอยากจะเหาะมันก็ไม่ได้เหาะ หรือเราอยากจะ ไปอยู่ในปราสาทราชวังสวยๆงามๆเราก็ไปไม่ได้ หรือเราอยากจะเห็นอะไรเราก็คิดเอาเหมือนกันน่ะ ตั้งแต่เมื่อยังไม่ทันได้หลับ แต่พอเวลาหลับแล้วมันก็ไปไม่ได้ คือมันไม่ได้เป็นตัวของเราแล้ว ฉันใดก็ดี สำหรับเวลาที่จิตของเราจะออกจากร่าง คือเมื่อถึงคราวเวลาที่จะต้องตาย จิตก็เป็นเช่นเดียวกัน ไปรู้เอาก็ต่อเมื่ออ้าว มาเกิดอยู่ที่นี่ซะแล้ว อย่างนี้ อันนี้แหละที่เราต้องพากันทำสมาธิ ต้องการที่จะให้มีสติ ต้องการที่จะให้รู้ว่าภวังค์คืออะไร เราทำจิตให้สงบ พอเวลาสงบลงไปแล้ว เมื่อจิตสงบพอเวลาสงบลงไปแล้ว เราก็พลอยลงไป บางทีก็สบายนั่นแหละ คือจิตเข้าภวังค์ไปแล้ว แต่ว่าที่เข้าภวังค์อย่างนี้ มันไม่เหมือนกับเรานอนหลับจริงๆเพราะเรานอนหลับจริงๆนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเอาเลย จะสุขจะสบายแค่ไหนมันก็ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าหากว่าจิตของเราสงบ เข้าสู่ภวังค์แล้วเกิดความสบาย เรารู้ แม้แต่เสียงข้างนอกเราก็ยังได้ยิน เสียงอะไรต่ออะไร เราก็ยังได้ยิน แต่เราก็รู้สึกมันมีความสบายนักหนา บางทีมันก็มีความซึ้งสบายอย่างยิ่งอะไรอย่างเนี้ย นี่แหละคือที่เราทำสมาธิแล้วจิตมันเข้าภวังค์ และมันเข้าอย่างนี้ที่เราพากันทำจิตเนี่ย ต้องนับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่เราทำมามันก็นานมาแล้ว จิตมันก็เข้าภวังค์ไปทุกครั้งทุกครั้ง อย่างนี้ มันนานมากต่อนานมากเข้ามันก็เกิดความชำนาญ เพราะฉะนั้นเราพวกเรา จึงต้องมีความตั้งใจที่จะ นั่งสมาธิกันให้มากๆก็เพราะเหตุนี้ เป็นเหตุหนึ่ง คือผู้ที่ได้ทำสมาธิแล้วนี่ สมาธิที่เราได้ทำไว้จะเป็นครั้งหนึ่งสองครั้ง10 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งก็ตาม สมาธิเหล่านั้นจะไม่สูญเสียไปในทางใด นอกจากฝังสนิทติดอยู่ในใจของเรา ด้วยเหตุอย่างนี้เมื่อเวลาที่ จิตนี้จะออกจากร่างนี้ไป สมาธิทั้งมวลที่มีอยู่ก็รวบรวมพลังทั้งสิ้น แล้วก็มารวมอยู่ณที่จิตนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลผู้นั้น ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความดี และเป็นผู้ที่มีตาสว่าง หรือเป็นผู้ที่ มีความผ่องใส เมื่อเป็นเช่นนี้ อันที่ผู้ทำสมาธิ จะไปตกนรกหรือจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจะไปเกิดเป็นเปรตอะไรอย่างเนี้ยไปไม่ได้ เพราะเหตุที่ว่าจิตนี้ได้รับการฝึกฝนชำนาญแล้ว ยกเว้นแต่ว่าทำไม่ได้จริงไม่ได้จัง แต่บุคคลผู้ทำได้จริงได้จังนั้น พอเวลาจิตรวมลงไปแล้วมันเกิดความสบายเราก็รู้ว่าเราสบายนั่นแหละคือสติ แล้วก็คือความชำนาญ เมื่อเวลาจิตของเราจะออกจากร่างนั้น สมาธิเท่าที่เราทำนั้น มันจะเข้ามารวมตัว การรวมตัวนั้นจะรวมเสร็จภายในวินาทีเท่านั้นเอง เรียกว่าชาวนะจิต เราลองคิดว่าชาวนะจิตนี่มันเร็วแค่ไหน อย่างที่เราจะนึกไปสหรัฐอเมริกาอย่างนี้ เพียงวินาทีถึงแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเร็วแค่ไหนมันเร็วเกินกว่าวาระจิตของคนไม่ได้ อย่างเราจะคิดไปถึงบ้านในชั่ววินาทีก็ถึงแล้ว เท้าเรายังไม่ขยับซะอีก เพราะฉะนั้น จิตของเราที่ได้ศึกษาและที่ได้ปฏิบัติที่ได้กระทำเอาไว้นั้น นั่นแหละมันก็จะมารวมตัวชั่ววินาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นการทันการ เพราะว่าการที่จิตที่จะออกจากร่างเนี่ย มันก็ชั่วเสี้ยววินาที ที่มันจะออกจากร่าง เพราะอะไร เพราะว่ามันเร็วพลัน ในการที่จิตจะออกจากร่างนั้นมันเร็วเพียบ เรียกว่าปั๊บเดียวเท่านั้น ก็ออกแล้ว ถ้าหากว่าชาวนะจิตที่ยังไปนึกไปคิด อะไรอื่นๆอยู่นั่น มันก็ ไม่เร็ว มันไม่เกิดความรวดเร็ว แต่ชาวนะจิตที่ ได้รับการฝึกฝนไว้แล้วเนี่ย มันเร็วมาก รวมตัวกัน เพียงชั่ววินาทีก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางต่อไป พร้อมที่จะ มีอะไรต่างๆที่จะทำได้ เรียกว่าพร้อม นี่เมื่อมาหันมาพูดกันถึง คนที่เขาไม่ได้ทำสมาธินั้นเขาจะเป็นอย่างคนทำสมาธิไม่ได้ ไม่ได้เป็นอันขาด ถ้าเราจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับคนที่ ไม่ได้รู้หนังสืออะไรเลย กับคนที่เป็นปริญญาเอก หรือเรียกว่าด็อกเตอร์ คนที่ไม่รู้หนังสืออะไรเลยนั้นจับหนังสือเอามาแกะไปทีละตัวสองตัวก็ไม่รู้เรื่อง ต้องไปถามคนอื่นตายว่าถามว่าไอ้ตรงนี้เขาว่ายังไงมันมีเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ส่วนผู้ที่เป็นด็อกเตอร์ หรือว่าผู้ที่เรียนหนังสืออ่านออกแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นเนี่ย พอจับขึ้นมาพับก็รู้แล้วว่าตัวหนังสือนั้นคืออะไรมันชั่วชาวนะจิตเท่านั้นเอง ชั้นใดก็ดี การที่จิตของบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝน ในการทำสมาธินั้น ก็ต้องไปตามยถากรรม คือไม่สามารถที่จะควบคุมในขณะที่ จิตนั้นจะออกจากร่างได้คือควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ชวนะจิต หรือความนึกความคิดของจิตนั้นจะไปยึดเอาที่ตรงไหน ไปยึดเอาที่ตรงโน้นตรงนี้ก็ไปเกิดตามภาวะแห่งการยึดถือ เพราะฉะนั้นอุปทานท่านจึง บอกว่าอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ใน ปฏิจจสมุปบาทท่านแสดงว่า อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ความจริงก็เป็นอย่างนั้นคือเมื่อเวลาที่ บุคคลผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนจิตนั้นจำนวนมากเหลือเกิน แต่ผู้ฝึกฝนจิตนั้นจำนวนนิดน้อย เมื่อเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนจิตนั้น ก็ทำบุญทำทานไปก็นึกถึงบุญทานได้ก็ยังดี หรือว่า ไม่ได้ทำบุญทำทาน อะไรกับเขา มีแต่คิดถึงลูกถึงเต้ามีแต่คิดถึงทรัพย์สินสมบัตินั่นน่ะ 100% ที่จะต้องไปเกาะ เป็นตำแหน่งของสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไปเป็นเปรตอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไปเป็นอสุรกายอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน แต่ว่าก็เหมือนกันกับจับพลัดจับผลู บางทีไปนึกถึงว่า เราเคยได้ ให้รางวัลคนใช้สัก100 บาท นึกได้แค่นั้นเขาก็อาจจะ ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือในนรกก็ได้ คือการสงเคราะห์บางทีก็ช่วยเหลือคนในฐานะที่คนที่ยังไม่เข้าใจอะไร ในข้อนี้ ทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจกันเป็นส่วนมาก ก็นึกว่าเขาก็ตายเราก็ตายเหมือนกัน ก็ไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหน เราซะอีกมีเงินมากเยอะๆเวลาตายแล้วเขาจะได้ทำศพให้เรา สวยหรู ตั้งหมื่นตั้งแสนตั้งล้าน บางทีเขาอาจจะคิดว่า ใน เวลานี้ก็มีการสวดพระอภิธรรม บ้างสวดบังสกุลมาติกาถวายอาหารพระสงฆ์เพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็รอเพียงแค่นั้นสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนในทางจิตใจ ก็รอว่าเมื่อเวลาตายแล้วเขาจะทำไปให้เราได้บ้าง ถึงแม้ว่าจะทำมากมายก่ายกองบางครั้ง ผู้ที่ได้รับก็อาจจะได้รับเหมือนกันแต่มันก็เป็นส่วนน้อย ได้รับน้อย บางทีก็อาจจะได้รับ เพียง เรียกว่าเล็กน้อยมาก ไม่เหมือนกันกับเราทำเอาไว้เอง เราทำเอาไว้เองนี่ร้อยทั้งร้อย เราก็ได้ไม่มีใครแบ่งไปไหนเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะ ทำบุญให้กับใครๆเนี่ยเขาจะต้องออกชื่อผู้ที่ยังอยู่คือคนที่ไม่ตายก่อน เช่นอย่างนางกออุทิศให้นายขอ เขาจะต้องว่าอย่างนั้นไม่ใช่ว่านายขอได้สร้างสิ่งนั้น ไม่ใช่แต่ว่านางกอได้อุทิศให้นายขอ เขาก็ต้องพูดอย่างนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นส่วนการที่ จะได้รับส่วนกุศลนั้น ก็จำเป็นที่จะต้อง มีการกระทำที่คนอื่นเขากระทำแล้วเขาแบ่งให้เรา ถึงจะได้ ด้วยเหตุอย่างนี้เองแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสแก่สาวกว่า อย่าได้ไปคอยรับบุญกุศลคนอื่นเขาเลย ตนของตนเองรีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว พระองค์ทรงตรัสว่าอัจเชวกิจจมาตปัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลรีบทำในวันนี้โกยัญญะมรณังสุเว ใครเล่าจะรู้จักว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้นี่เป็นคำตักเตือน ตักเตือนพุทธบริษัท เพราะว่าผู้ที่จะมารับส่วนกุศลนั้น ถ้าหากว่า ไปตกนรกซะแล้วเนี่ยก็ยากเหลือเกินที่จะรับได้ ถ้าเป็นขั้นเปรตก็ยังพอที่จะรับได้อยู่บ้าง อย่างนี้ หรือว่าผู้ที่เป็น เทพบางประเภท อย่างนี้อันนี้ก็รับได้เยอะ แต่ทีนี้เรา ตายไปแล้วเนี่ยบุคคลตายไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน จะไปอยู่ตรงนรกหรือไปอยู่ตรงเปรตหรือไปอยู่ตรงเทพหรือจะไปอยู่ตรงสัมภเวสีอะไรอย่างนี้ เวลาตายแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเราแน่ใจของเราว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ไม่แน่อีก เพราะฉะนั้น เรื่องของการที่เราจะไปคอยรับส่วนกุศลคนอื่นนั้นเป็นเรื่องความเข้าใจผิด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระเจ้าพิมพิสาร ท่านก็ได้ทำกุศลให้แก่ญาติของท่าน ทำให้ญาติของท่านได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว ก็เนื่องจากญาติของท่านไปกินของสงฆ์ เมื่อไปกินของสงฆ์คือเรื่องของเรื่องในอดีตชาตินั้น ญาติของพระเจ้าพิมมีพระเจ้าแผ่นดินน่ะโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน พากันไปบวชบวชแล้วก็ ให้ลูกน้องเนี่ยทำครัวถวาย ซื้ออาหารมาแล้วก็ทำครัวแล้วก็ถวายพระ ท่านก็บอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้อง ทีนี้พวกที่ทำครัว พอทำแล้วครั้งแรกๆนี้ ก็ ไม่กล้ากิน ถวายพระก่อนแล้วค่อยทาน อย่างนี้พอทีหลังมาลูกมันร้องหิว ก็เลยเอาลูกให้ลูกกิน ต่อมาเมื่อลูกกินแล้วตัวเองก็เลยกินด้วย ในที่สุดก็เลยขโมยกินของสงฆ์ ก่อนแต่ที่จะถวายพระไม่ได้กินเสร็จ ก็กินของสงฆ์พวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นพวกญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ต้องไปเป็นเปรตอยู่ถึง92 กัป แล้วถึงจะได้มาพบกับ พระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ นี่อันนี้ก็เป็นหลักฐาน ที่พอจะ ได้รับส่วนกุศลได้ เพราะฉะนั้นในเวลาที่ชีวิตจะออกจากร่างนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่เราทำสมาธิไว้อย่างที่พวกเราทำกันทุกวันนี้ อาตมาก็แน่ใจว่าพวกเราไม่ต้องไปแล้ว ทั้งเปรตทั้งนรก เป็นอันว่าปิดกันได้ เพราะอะไร ถึงแน่ใจอย่างนี้ก็เพราะว่า จิตของเรานั้นได้สงบเป็นสมาธิด้วยกันทุกคน ทุกคนนี้ได้ทำสมาธิแล้วก็จิตก็ได้มาเป็นสมาธิด้วยกันทุกคนอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอันว่า รับรองได้ว่าไม่ต้องไปในอบายภูมิเหล่านั้น มันน่าหวาดเสียวอย่างยิ่งสำหรับจิตของคนที่จะออกจากร่าง เขาเรียกว่าจิตตปฏิสนธิ จิตตปฏิสนธินั้น เป็นจิตที่ อยู่ยงคงกระพัน หรือเรียกว่าอมตะ เป็นสิ่งที่ไม่ตาย นั้นปฏิสนธิจิตนี้ ที่จะเข้าไปอยู่ในครรภ์ของมารดา ถ้าหากว่าในครรภ์ของมารดานั้น ไม่มีจิตตปฏิสนธินี้แล้ว ใน ครรภ์ของมารดาก็จะเกิดเป็นคนไม่ได้ ก็เรียกว่าเป็นหมันไป แต่ถ้าหากว่า จิตตปฏิสนธินี้เข้ายึด ในสัมภวธาตุนั้นเมื่อไร สัมภวธาตุนั้นก็จะเจริญไวขึ้นทันที จึงเรียกว่าจิตตปฏิสนธิ ถ้าหากว่า สัมภวธาตุนั้นไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เกิดการเน่าเสีย จิตตปฏิสนธิก็ต้องถอนออก ไม่สามารถที่จะเข้าและอยู่ในที่นั้นต่อไปอีกได้ จิตตปฏิสนธิที่จะเข้ามาถือปฏิสนธิ สัมภวธาตุของมารดานั้น จะต้องจิตนั้นจะต้องเข้ามานับจำนวนร้อยร้อยดวง ที่จะเข้า แล้วแย่งกันเข้ามา ที่จะเข้ามาเกิด ใครมีอิทธิพลมากกว่าก็เข้าไปได้ เมื่อเข้าไปแล้วผู้ที่มีอิทธิพลน้อยกว่าก็ต้องถอยออกไป เรียกว่ากลับเข้าไปไม่ได้ ในคัมภีร์ ไตรโลกวิถานท่านแสดงไว้ว่าการที่ดวงจิตจะเข้ามาถือปฏิสนธิ ในครรภ์ของมารดานั้น เรียกว่านับจำนวนเป็นร้อยๆเรียกว่าเข้าคิวเป็นร้อยๆแต่ถ้าใครเข้าไปก่อนแล้วคนอื่นก็เข้าต่อไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ถ้าหากว่าเกิด สัมภวธาตุนั้นสูญเสียไม่สามารถที่จะก่อตัวได้ จิตปฏิสนธินั้นก็ถอยออกมา คราวนี้พวกอื่นก็จะต้องเข้ามาต่อคิวกันต่อไป แต่ว่าไม่ใช่ เข้าคิวกันเหมือนคนเราไปซื้อตั๋ว แต่เข้าคิวด้วย บุญกรรม บางที บุญกรรมที่ มารดานั้นเคยทำกับจิตวิญญาณนี้ไว้ จิตวิญญาณนี้ก็เข้าไปได้ ถ้าไม่เคยทำเอาไว้ ถึงจะเข้าไปยังไงก็เข้าไม่ได้ ก็จะต้องมีผู้อื่นที่เคยมีบุญ ที่เคยสะสมกันเอาไว้หรือว่าจะมีบุญมีกรรมก็สุดแล้วแต่ ก็จะต้อง มีความสัมพันธ์กันในอดีต จิตปฏิสนธินี้จึงจะเข้าไปสู่ครรภ์ของมารดานั้นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของจิต